สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย วันนี้ผมมายืน อยู่กับ sculpture ก็คือประติมากรรมนะครับ ที่เขาจะ ให้ท่านดูแล้ว ท่านจะสะท้อนอะไรออกไปอยู่ที่จิตใจของท่านนั่นเอง ว่าดูแล้วภาพนี้ sculpture นี้ มันให้ความรู้สึกอะไรนะฮะ ที่มัน อยู่ในกมลสันดานในจิตใต้สำนึกว่าภาพนี้มันจะสะท้อนอะไร ภาพนี้ผมมา อาศัยเพื่อจะสะท้อน ไปยัง ประเทศไทย ที่เป็นประเทศที่เดินวนย่ำเนี่ยฮะเดินวนย่ำ อยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ไม่สามารถออกจากวงจรอุบาทได้ เราวนกันไม่รู้กี่รอบแล้ว วนแล้ววนเล่านะครับ วนกันไม่รู้กี่รอบ อ่าเอาเรียกว่าตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า จนถึงปัจจุบัน ก็แปดสิบแปดปีแปดสิบเก้าปีได้เอาเรียกว่าแปดสิบแปดแล้วกันเลขมันจำง่ายดีแปดสิบแปดนะฮะ ประเทศวนอยู่ที่เดิมซ้ำอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปไหนเลยครับเมื่อสองสี่เจ็ดห้าที่แล้ว เป็นยังไงประเทศไทยก็เหมือนเดิม เหมือนเดิมในที่นี้หมายว่า อำนาจการปกครอง หรือความมั่งคั่งของประชาชน มันก็ย่ำแย่ ยิ่ง มาในยุค สมัยใหม่เนี่ย คนชั้นล่างอย่างผมนะฮะ เป็นผู้ที่รับผลกระทบมากที่สุดนานที่สุด จนถึงจุดแล้ว พร้อมกับอีกชนชั้นหนึ่งชนชั้นกลางก็เหมือนกัน ชนชั้นกลางก็ สิบปีที่แล้วลองย้อนหลังไป มาถึงปัจจุบันนี้เป็นไงความจนมากขึ้นคนชั้นกลางกลายเป็นคนจนมากขึ้นนั่นคือความล้มเหลว ถ้าทั้งประเทศนี้เป็นประเทศที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ฮะทรัพยากรมากมายโอกาสก็เยอะแยะมากมายแต่ ทำไมประชาชนยังอยู่ในสภาพที่มัน ย่ำแย่ฮะย่ำแย่ครับวนกันแล้ววนกันเล่าประเทศก็วนแล้ววนเล่าการเมืองก็วนแล้ววนเล่าเป็นน้ำเน่า ฮะซ้ำซาก เพราะฉะนั้นในภาพแบบนี้มัน มันจำเป็นต้อง ออกแล้ว ดังนั้นผมคนแรงงานขี่มอไซค์มา ยืนยันว่านี่คือคนแรงงานตัวจริงขี่มอไซค์มานะฮะ อายุหกสิบหกแล้วไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ดังนั้น เป็นสิทธิชอบธรรม นะที่คนระดับ ล่างนะครับ จนดักดานนะครับพอวันยี่สิบทุกเดือนหมดละวิ่งหากันวุ่นไปหมด อย่างนี้มันไม่ไม่สภาพ สภาพคนไทยนะฮะมันไม่ใช่ละ มันมันมันไม่มีสภาพเป็นคนไทยอะนะอยู่เป็นเจ้าของทรัพยากรนะเยอะแยะมากมายโอกาสดีมากมาย แต่โอ้โห อย่างนี้หมดสภาพมาวันที่ยี่สิบ ดังนั้น จึงมันมันมาเข้าเกณฑ์ เข้าเกณฑ์นะฮะขั้นวิกฤตซ้ำซากจนแก้ไม่ได้ มันจึงเป็นวิกฤตเมื่อเป็นวิกฤตแบบนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเจ้าของอำนาจอธิปไตยเนี่ย ต้องประกาศเรียกใช้อำนาจพิเศษละ ให้ตัวแทนไปแล้วตัวแทนก็ไม่ได้เรื่องตัวแทนก็พาวนอยู่เงี้ย นะเล่นกันด้วยกติกาเก่าๆวนๆอยู่เงี้ย โดยมีราชการเป็นเครื่องมือนะข้าราชการเป็นเครื่องมือเป็นกลไกของรัฐ นะบางหน่วยงานก็เป็นองค์กรอิสระอย่างเช่นทางโน้นนะ นะ อัยการสูงสุดก็เป็นองค์กรอิสระก็ไม่ได้อยู่ข้างประชาชน <laughs> ยิ่งแปลกันใหญ่เลย นะก็เท่ากับประเทศมี อนุมูลอิสระนั่นเองเพราะเมื่อมีอนุสระอิสระมันก็เหมือนมี สนิมเนื้อในนะมันเป็นสิ่งที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คำตอบของประเทศไทย ดังนั้นมันจะต้อง เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยหมดยุคหมดสมัยกันไปเลยดังนั้น ประชาชนผู้ ได้รับผลกระทบจึงมาประกาศนะฮะประกาศเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยนั่นเองผมจึงมาสวมบทบาท เป็นนักปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนยุคสมัยการปกครองของประเทศไทยเข้าสู่ยุคใหม่ ตามลิขิตของพระโบราณปลายยุคกรุงศรีอยุธยาได้ให้ลิขิตไว้แล้ว ซึ่งผมได้ต่อยอดจากลิขิตนั้นผมได้ถอดรหัสแล้วก็สร้างเส้นทางเดินใหม่ เรียกว่าเส้นทางไทยมหาอำนาจเพื่อพาประเทศไทย ก้าวไปเป็นชาติมหาอำนาจในยุค เอ ไอ ซึ่งเราขณะนี้เราก็อยู่ในช่วง จะต้อง สตาร์ท แล้วก็ทำงานเปลี่ยนถ่าย สองปีครึ่งสตาร์ทนี่คือสตาร์ทในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนาหกสี่เนี่ย ขณะที่ผมพูดอยู่เนี่ย ก็เป็นวันที่หกนะฮะ หกมิถุนาเหลือไม่กี่วันนั่นเองนะครับ เหลือแค่อาทิตย์สองอาทิตย์นั่นเอง ก็ไม่ทราบว่าสื่อจะนำไปขยายความได้ไหมเพราะผมก็แค่เป็น คนแรงงานก็ทำก็แค่ใน YouTube ก็ไม่รู้ว่าใครจะเอาไปพูดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแล้วแต่ โชคชะตาแล้วกันนะครับ แต่ว่าเส้นทางที่ผมศึกษามาเนี่ยใช้เวลาสิบกว่าปีดังนั้นจึงเป็นเส้นทางที่ ยืนยันว่าถูกหลักวิชา นะฮะและประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่เคารพหลักวิชาแต่ไปเคารพบุคคล แห่แหนบุคคลติดบุคคลแล้วก็พร้อมจะแหกกฎที่บุคคลที่ตัวเองไป ถือหางถือข้างจะพาไป แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นมันก็พาไปแล้วก็พาไปวนอยู่เงี้ย อ่ะประเทศก็วนไม่รู้จบออกไม่ได้อย่างงี้จนเบื่อหน่ายแล้ว ไอ้พวกทำการ ข่าวบ้านเมืองอ่ะถามจริงๆอ่ะท่านก็เบื่อแสนเบื่อเหมือนกันในข่าวบ้านเมืองประเทศอย่างเงี้ย ผมขอแนะนำว่าท่านเลิกเถอะเลิกไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปตามทุกฝีก้าวทุก อะไรมันอย่างนั้นไม่ต้อง ท่านมาเริ่มต้นใหม่เลยผมเปิดช่องทางให้ท่านละสำหรับสื่อทั้งหลายที่ต้องการจะเป็นสื่อจริงๆ นะครับเม็ดเงินก็มีให้มีให้ตั้งห้าล้านล้านบาท สื่อทั้งหลายโปรดฟังให้ชัดเจน ห้าล้านล้านบาทมันเงินมหาศาลมากมายท่านไม่ต้องไป สร้างเรตติ้งไม่ต้องไป เจาะลึกชัย คมชัดลึกอะไรมันต้อง ข่าวเหมือนกันอะแต่ละช่องนี่เสนอกันเหมือนกันหมด แล้วแต่ลีลาใครจะเสนอ ลึกชัดคมบาด เจ็บแค่ไหนก็ว่าไป มันก็แค่ขายข่าวให้สนุกให้คนบ้าคนไทยมันบ้าติดข่าวกันงอมแงม ต่อไปนี้ท่านเลิกได้แล้วเพราะท่านทำยังไงข่าวที่ท่านเสนอไปมันก็คือไอ้เนี่ยวงจร น้ำเน่าซ้ำซากเหมือนเดิม เพราะอยู่บนหลักการวิธีที่ผิด หลักวิชาที่ผิด เราตั้งประเทศมาผิดสร้างประเทศมาผิดใช้รัฐธรรมนูญก็ผิดกฎเกณฑ์กฎระเบียบผิดหมดเลยทั้งประเทศพูดง่ายๆผิดทั้งประเทศ ดังนั้นมันต้องทิ้งไม่ใช่ทิ้งธรรมดาทิ้งเป็นยุคสมัยเลยอ่ะ ก็คือทิ้งยุคประเทศไทยตัวปลอม ซึ่ง ตั้งแต่เปลี่ยนการปกครองรเจ็ดมาจนปัจจุบันเราเป็นคนไทยตัวปลอมมาแปดสิบแปดปี มันต้องทิ้งยุคสมัยนี้ไปเลยเป็นยุคมืดบอดทางปัญญาของประเทศไทยเป็นยุคยุคที่มันติดกับดักวงจรอุบาทเนี่ย ผม ในฐานะคนแรงงานมีสิทธิ์เต็มที่ร้อยเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่จะมาทำการเปลี่ยนแปลงประเทศ มีสิทธิ์เต็มที่ ไม่ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ทำดีเลิศประเสริฐยังไงก็แล้วแต่ยังอยู่ในวงจรเก่าอย่างเงี้ย มันต้องประกาศยกเลิกหมดยุคหมดสมัยนั่นเองเราจะเปลี่ยนการปกครองใหม่ ประเทศไทยจะประกาศระบบระบอบใหม่ของประเทศไทยเอง ของประเทศไทยเองนะไม่ต้องไปลอกเลียนแบบใครแล้วนะฮะ ต่อไปนี้ประเทศไทยไม่ลอกเลียนแบบใครมีระบบระบอบการปกครองตัวเอง และมีสี่แพลตฟอร์มที่แข็งแกร่ง โดยไม่ต้องไปรอรัฐบาลพรรคไหน นะฮะหรือพรรคผสมมารวมกันเพื่อประกาศเป็นนโยบายแห่งรัฐที่รัฐสภาไม่ต้อง ไม่ต้องอีกแล้วเพราะที่นี่ประกาศสี่แพลตฟอร์มก็คือนโยบายหลักแห่งชาติที่มันตายตัวไปเลย คำว่าตายตัวหมายว่ามันมีความมาตรฐานสูง สูงจนเป็นหลักเสาค้ำให้เลยไอ้สี่แพลตฟอร์มเนี่ยมันจะเป็นหลักเสาค้ำ อย่างถาวร อย่างถาวรและมั่นคงไปตลอด โดยไม่ต้องมีพรรคการเมืองไหนมาเสนอนโยบายหลอกเด็กหลอกแดกประชาชนอีกต่อไปแล้วแล้วประชาชนก็ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อให้เขาถูก เป็นเหยื่อให้เขาหลอก โง่งมงายเอาเสียงตัวเองไปให้ โจรใส่สูทเลิกจบขบวนการนี้หมดยุคหมดสมัยได้แล้ว ผมมาเพื่อเปลี่ยนยุคสมัย มาทำหน้าที่เป็นนักปฏิวัติ เพื่อเปลี่ยนยุคสมัยเป็นนักปฏิวัติเพื่อเปลี่ยนยุคสมัยนะฮะ ซึ่งโอกาสที่ท่านจะเจอนักปฏิวัติเนี่ย ไม่เจอหรอก ในชีวิตท่านเพราะว่ามันเป็นรอบใหญ่ มันเป็นรอบใหญ่ที่กว่าท่านจะเจอการเปลี่ยนยุคสมัยเนี่ยโหมันนาน เมื่อเจอแล้วก็ควรเร่งรีบศึกษาซิว่า ในการเปลี่ยนประเทศเนี่ยมันมีหลักเกณฑ์ยังไงเพราะที่นี่ประกาศ ชัดเจนชัดแจ้งว่าทำไปตามหลักวิชาที่ถูก จากนั้นท่านทุกคนก็ต้องเข้าไปเรียนรู้หลักวิชาที่ถูกนะครับเลิกบ้าบอบุคคลที่เราติดแห่แหนกันแบ่งข้างแบ่งฝ่าย ด่ากัน นะด่ากันแบ่งข้างแบ่งฝ่ายแยกกันอยู่เงี้ยมันจะเป็นประเทศไทยได้ยังไง เลิก เลิกหมดเลยทิ้งหมดเลยผมจึง คิด การเงินใหม่ นะซึ่งจะมีทุนสำรองให้กับบุคคลแต่ละคนคนละสี่ล้านถึงสิบสองล้านบาท ไอ้สี่ล้านนี่เป็นพื้นฐานปกติที่เมื่อคุณอยู่ในระบบระบอบใหม่ที่รัฐส่งเสริมน่ะ เหมือนรัฐสวัสดิการน่ะรัฐส่งเสริมแต่นี่ไม่ใช่รัฐสวัสดิการอันนี้รัฐ สมมาตร เรียกรัฐสมมาตรนะฮะสมมาตรอย่างไรไปดูแล้วกัน สมมาตรในที่หมายว่าจะทำให้ประชาชนมีความมั่งคั่งที่มันคงทนถาวรจนสมมาตรไปเลย สมมาตรรัฐสมมาตรไม่ใช่รัฐสวัสดิการนะฮะดีกว่ารัฐสวัสดิการอ่าอันนี้คือของใหม่ท่านต้องเรียนรู้ว่ารัฐสมมาตรคืออะไร รัฐสมมาตรจะทำให้ท่านมีทุนสำรองบุคคลอ่ะ คนละสี่ล้านถึงสิบสองล้าน ที่นี่วางไว้เลยสิบสองล้านเพราะมันมีการเปลี่ยนแปลง disruption ยุค เอ ไอ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงฉับพลันรวดเร็วโควิดมันทำให้ต้องเพิ่ม จากสี่ล้าน เป็น สองเท่าเพราะมันมีสองปัญหาที่คาอยู่ปัญหา disruption ยุค เอ ไอ กับปัญหาโควิด ต้องอัพขึ้นไปเป็นสี่อีกสองเท่ามันก็กลายเป็นสิบสองล้านนั่นเองนะครับ ไอ้สิบสองล้านจะได้อย่างไรเป็นทางเทคนิคนะซึ่งต้องไปทำดีลตกลงกับต่างประเทศ และต่างประเทศทุกประเทศเนี่ยมันก็แยกกันหมด การเงินอะไรทั้งโลกมันแย่หมด นะฮะดังนั้นประเทศไทยเนี่ยเหมาะเวลานี้เหมาะจังหวะเหมาะที่จะเสนอเส้นทางเดินใหม่ของโลกทำการเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเปลี่ยนทั้งประเทศไทยเปลี่ยนทั้งโลกด้วย แต่ประเทศไทยต้องเปลี่ยนให้สำเร็จก่อนแล้วโลกมันจะตามมาทีหลัง และปัญหาข้างบ้านเราพม่าเนี่ยเหมือนกัน เราก็ต้องจัดการเหมือนกันที่นี่มีเรียบร้อยเพราะว่าเราจะต้องปฏิวัติประเทศไทยสิบเรื่อง และเรื่องที่สิบ เรื่องสุดท้ายคือการรวมชาติเพราะที่นี่จะรวมลาวเขมรพม่าบางส่วนเป็นประเทศไทยใหม่ New Thailand ดังนั้นปัญหาของพม่าตอนนี้เข้าไปเลยประเทศไทยเข้าไปจัดการเลยเนี่ย จังหวะมันมาพอดีเลยมันจังหวะพอดีอ่ะ ปีหกสี่นี่จังหวะดีมากเลยอะไรก็เปลี่ยน ไอ้ยุค เอ ไอ ก็เปลี่ยนโควิดก็มาเปลี่ยน ข้างๆบ้านก็เปลี่ยนเออ เปลี่ยนก็สนุกแล้วคนไทยก็เห็นหมดละเข้าใจหมดละคนไทยไม่เอาละไอ้ประเทศไทยตัวปลอมที่เป็นมาทุกวันนี้มันไม่เอาละมันไม่ไม่ได้ช่วยประโยชน์หรอกไปเลือกต้องเลือกตั้งไม่มีประโยชน์ ต่อให้รัฐต่อให้ยุบสภานะฮะแล้วไปเลือกตั้งใหม่เนี่ยประชาชนไปทำโหวตโนหมดเพราะใน สูตรอภิจตุปฏิวัติสี่บวกสี่ของผมเนี่ยสี่แรกนี่คือ ส่งติดใบติดธง ระบบระบอบใหม่ฮะธงระบบใหม่แล้วธงนี่จะเป็นธงชาติลำดับต่อไป นะครับแล้วก็อันที่สองคือทำโหวตโนหมดปรมาณูโหวตโนส่งไปแสดงเจตจำนงแล้วก็ยืนยันว่าทำโหวตโนถ้ามีเลือกตั้งก็ไปทำโหวตโนถ้าไม่มีเลือกตั้งก็ส่งไปแสดงเจตจำนง ใบแสดงเจตจำนงเนี่ยมันประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าประชาชนเจ้าของอำนาจธิปไตย มีสิทธิ์ขาดที่จะเลือกระบบระบอบอะไรก็ได้สหประชาชาติก็รับรอง ถึงสหประชาชาติไม่รับรองที่นี่ประเทศไทยมีวัดพระถือศีลก็ไม่โกหกดังนั้นพระนับเสียงของท่านใบแสดงเจตจำนงท่าน เสียงที่นับเนี่ยระหว่างกกตกับพระนับท่านเชื่อใคร กกตท่านก็รู้ว่าเป็นสายของโจรใส่สูท นะฮะส่วนพระท่านถือศีลอยู่แล้วนะครับยังไงก็ไม่โกหกดังนั้นความน่าเชื่อถือของวัด มีความน่าเชื่อถือมากกว่ากกต เสียงจึงเป็นเสียงจริงของประชาชนนะครับ อย่างแน่แท้ และเสียงนี้ เปิดเผยมีหลักมีฐานมีใบอยู่ที่วัดเลยใส่เก๊ะ ใส่ กุญแจล็อกไว้เลยใบของแต่ละหมู่บ้านใส่ไว้เลยแต่ละหมู่บ้านจะเก็บใบแสดงเจตจำนงไว้เลย แล้วบ้านแต่ละบ้านก็จะถ่ายไว้เหมือนกัน คือบ้านเนี่ยตัวจริงใบตัวจริงอยู่ที่บ้านใส่กรอบไว้เลย นะใบที่ถ่ายซีร็อกก็ไปที่วัดวัดก็จะเก็บอีก นะแล้ววัดเก็บแล้ววัดในตำบลนั้นก็จะออกใบรับรองอีกตำบลออกใบรับรอง ว่าตำบลนี้มีจำนวนเท่านี้อ่าตามหมู่บ้านนี้จำนวนใบแสดงเจตจำนงมีเท่านี้ ส่งแจ้งไปยัง ผู้ว่านะครับผู้ว่าก็จะออกใบหนึ่ง แล้วใบนั้นจะส่งไปที่รวบรวมที่อู่ต่อเรือพระเจ้าตากที่จันทบุรีเพื่อจะ นำเสียงทุกจังหวัดแล่น เรือเข้าไปยังกทมเพื่อ ไปยัง ตึกรัฐสภาใหม่แจ้งให้รัฐสภาทราบว่าประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ประกาศยกเลิกใช้ระบบรัฐสภา ใช้ระบบสี่ฐานอำนาจแทน และเปลี่ยนระบบระบอบกันใหม่หมดแจ้งไปที่รัฐสภาทราบ กระบวนการเนี้ยเป็นกระบวนการกู้ชาติพระเจ้าตากสองเพราะ ยุคสมัยใหม่ยุคเนี้ย พระเจ้าตากต้องกู้ชาติเราต้องสู้กับศัตรูศัตรูในสมัยพระเจ้าตากหนึ่งคือตัวคนอันนั้นต้องใช้มีดดาบเกณฑ์คนมาแล้วไปสู้ แต่สมัยนี้ ตัวศัตรูไม่ได้เป็นคนมันเป็นตัวระบบตัวระบอบเราจะมาไล่ตัวระบบระบอบออกไปจากแผ่นดินเหมือนสมัยพระเจ้าตากหนึ่งไล่ตัวคนออกไปจากประเทศแผ่นดิน แต่สมัยนี้ตัวศัตรูประเทศมันคือตัวระบบระบอบดังนั้นต้องใช้เสียงใบแสดงเจตจำนง ไปขับไล่ตัวระบบระบอบไปที่รัฐสภาแจ้งรัฐสภานั่นนะครับ แต่ช่วงระหว่างจะไปแจ้งรัฐสภาเนี่ยเวลาขึ้นเรือเนี่ยไปขึ้นที่ พระราชกิจวินิจฉัยท้ายวังนั่นเองแล้วก็ตั้ง ขบวนที่นั่นเคลื่อนผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วไประเบิดอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยทิ้ง อย่าได้เก็บเอาไว้ เก็บไว้แต่ภาพเพราะนี่คือสิ่งจัญไรสิ่งโกหกสิ่งหลอกลวงอยู่กลางกทมมาตั้งนานโดยคนไทยไม่รู้ตัว นะครับ ระเบิดทิ้งอ่าแล้วไป รอบารมีส่งมารอห้าสรรเสริญ อ่าพระปิยมหาราชนะครับแล้วก็เลิกทาส แล้วก็ไปพระบรมรูปรอเจ็ด ซึ่งพระองค์ท่าน จะพระราชทานประชาธิปไตยอยู่แล้ว ออกข่าวไปแล้วหนังสือพิมพ์นิวยอร์กออกข่าวไปแล้วรอเจ็ดจะสร้างประชาธิปไตยให้ประชาชนประชาชนไม่ต้องมาล้มไม่ต้องมาแต่มีเด็กใจร้อนคณะราษฎรมาล้ม แล้วก็ปกแล้วพอล้มแล้วก็เพี้ยนมาตั้งแต่บัดนั้นอ่ะประเทศไทยเพี้ยนตั้งแต่บัดนั้นเข้าสู่ยุคมืดตั้งแต่บัดนั้น นะ แล้วก็สืบทอดกันมาคณะราษฎรก็ล้มกันเองสืบทอด ความผิดพลาด ผิดหลักวิชาหมดเลย ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้เป็นเวลาแปดสิบแปดปีประเทศมันจึงวนอยู่อย่างนี้ไง แล้วผลมันทำให้คนจนอย่างผมเนี่ย อายุหกสิบหกแล้วไม่มีอะไรเลย มันถึงที่สุดแล้วก็ต้องมา ประกาศเปลี่ยนยุคสมัยมาสวมบทบาทเป็นนักปฏิวัติโดยจำเป็น เพราะมันถึงวิกฤตที่สุดที่สุดแล้วแล้วก็เป็นความชอบธรรมเป็นปกติที่เจ้าของอำนาจอธิปไตยจะต้องมาแสดงตัวแสดงตนแล้วว่าเอ้ย ไปใช้ตัวพวกตัวแทนเนี่ยพวกโจรสูตรมันไม่ไม่ work มันไม่ประสบความสำเร็จ ประชาชนต้องทำกันเองดังนั้นประชาชนทุกๆคนหมู่ในหมู่บ้านไม่ต้อง ไม่ต้องไปเป็นเหยื่อให้กับกลุ่มนำแกนนำอะไรทั้งสิ้น นะ อ่าพวกม็อบม็อบอะไรไม่ต้องมาท่านอยู่ที่หมู่บ้านท่านนั่นแหละครับรวมตัวกันจัดตั้งเป็นองค์การตำบลมหาอำนาจนะองค์การหมู่บ้านมหาอำนาจ จัดตั้งตาม step ที่ผมให้อ่ะประเดี๋ยวดูคลิปผมแล้วจะเข้าใจทำตาม step คลิปที่ผมให้ ต่อไปนี้คนไทยทุกคนต้องศึกษาคลิป วิดีโอที่ผมให้เป็นบทเรียนใหม่ที่ท่านจะเรียนรู้เป็นคนไทยและเป็นผู้ปกครองประเทศและเป็นผู้ที่ดูแลเม็ดเงิน ของตัวเองซึ่งจะต้องดูแลถึงสิบสองล้านบาทจะดูแลอย่างไรท่านจะเปลี่ยนสถานะใหม่นะครับจากประชาชนที่เป็น เป็นทาสทุกคนเป็นทาสไม่มีสภาพเป็นเจ้าของประเทศ ผมพลิกเปลี่ยนให้ท่านเป็นเจ้าของประเทศใหม่โดยมีสี่สถานะหนึ่งเป็นคนแรงงาน เป็นนายจ้างเป็นนักธุรกิจแล้วเป็นนักปกครองสี่สถานะนี้ ด้วยเงินสิบสองล้านบาทนี่แหละเป็นเงินที่จ้างให้ท่านเล่นบทบาทใหม่ ด้วยการแปรพักทิ้งระบบระบอบเก่าทิ้งการติดยึดอะไรที่ท่านติดยึดทิ้งหมดพูดง่ายเอาสมองท่านออกไปเลยไอ้ที่ติดยึดอ่ะ ฮะไอ้หลักวิชาที่มีมาเอาทิ้งหมดเลย แล้วมาเรียนรู้ใหม่ในคลิปวิดีโอที่ผมทำเนี่ย ทุกคนต้องดูใช้คำว่าต้องดูใครที่มีบัตรประชาชนต้องดูดูแล้วก็สมัครสมัครแล้วจึงจะได้สิทธิ์ สิบสองล้านบาทเนี่ย นะฮะไม่สมัครไม่ได้ต้องดูต้องเข้าใจ จึงจะเป็นคนไทยตัวจริงที่จะปกครองบริหารประเทศเอง นะครับก็ขอเชิญ เข้าเรียนรู้และสมัคร action ด่วน นะครับ ผมถอดรหัสตามลิขิตของประเทศที่พระโบราณปายุศรี ได้ให้ลิขิตไว้นะฮะ แล้วก็ตามด้วยบทกลอน ที่จะต้องเรียงร้อยและสร้างกลุ่ม สร้างกลุ่มที่จะเกิดการ ผลักดันพลิกเปลี่ยน เป็นมวลประชาเป็นมวลมหาประชาชนพาไปพลิกเปลี่ยนไป ตามบทกลอนร้อยกรองก็มีเขียนไว้ละหนึ่งนารีขี่ม้าขาว แล้วก็ ปวงมหาประชาชนจะพาเปลี่ยนเองดังนั้นผมจึงมานำปวงมหาประชาชนด้วยขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสอง และเชิญสุภาพสตรีมาร่วม กู้ชาติด้วยโดยสร้าง ทีมนารีขี่ม้าขาวขึ้นมา เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ ของแม่ผู้หญิงเป็นแม่อยู่แล้วแม่ให้กำเนิดคราวนี้ผู้หญิงจะมาเป็นสัญลักษณ์แม่ผู้ให้กำเนิดระบบระบบการปกครองใหม่ของประเทศไทย แล้วมาเป็นแม่ทัพด้วย คือจะลดความแข็งกระด้างของ ผู้ชายลง เอาเป็นผู้หญิงมาคุมทัพเอง คุมทัพอย่างไรเป็นอย่างไรขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปผมไว้ตอนไปครับขอเชิญครับ